วันนี้นะคะแม่จะพาทุกคนนะคะไปชมนะคะ แล้วก็ไปชิมสตรอเบอรี่ลูกแรกของปีค่ะ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับสวนนี้นะคะอยู่ใกล้ๆบ้านแมวนั่นเองค่ะ แต่เขานะคะยังไม่เปิดให้เข้าไปชิมแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เขาให้โทรจองหรือมาซื้อที่สวนเองนะคะ เขาจะเก็บลูกแรกของปีออกขายก่อนนะคะ ทางสวนเขาก็จะเปิดสวนอยู่ที่ สิบโมงเช้านะคะ แต่แมวมาถึง เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็ยืนรอไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนมายืนรอกันเยอะพอสมควรนะคะ หลังจากที่แมวซื้อเสร็จนะคะ คนก็เยอะมากๆเลยค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าสวนนี้นะคะ อร่อยค่ะ สดใหม่แล้วก็หวานมากเลยทีเดียวนะคะ เขามีปลูกกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้นได้นะคะ ถ้าแมวจำไม่ผิด ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย ตอนแรกเขาก็เป็นสวนเล็กๆนะคะ เป็นสวนคุณตาคุณยาย ต่อมาก็มาเปลี่ยนระบบใหม่ทำใหม่ขึ้น มีหลายเฮาส์มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ได้เวลาเปิดแล้วค่ะ แล้วก็ต่อแถวกันเข้าไปเลยนะคะ ทางสวนเนี่ยทางร้านเนี่ยก็จะจัดไว้ให้นะคะ ถ้าใครโทรจองไว้ ส่วนถ้าใครไม่ได้โทรจอง แล้วก็ walk in เข้ามาซื้อได้นะคะ เขาก็จะกำหนดให้คนละ หนึ่งชิ้นนะคะ ถ้ามีสตรอเบอรี่หนึ่งกล่อง หรือว่าแบบรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือว่าเป็นแจมนะคะ ก็ก็ให้อย่างละ หนึ่งชิ้นเท่านั้นต่อท่านนะคะ เขามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ส่วนนี้เขายังไม่เปิดให้รับชิมนะคะ แต่ก็จะมีลูกสตรอเบอรี่ออกกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่สวนนี้นะคะ เขาก็จะปลูกกันอยู่ที่สี่สายพันธุ์นะคะ ส่วนชื่อสายพันธุ์อะไรนั้นแมวก็จำไม่ได้ค่ะ ขอบอกเลยว่าสวนที่นี่นะคะ เป็นสวนที่เขาเปิดให้เข้าชิมนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แล้วก็หวานมากนะคะ หนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้น เอ้ย หนึ่งถึงสองครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะจัดสินค้าไว้ให้เรานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแยมนะคะ แล้วก็เป็นไอศกรีม แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ที่แช่ฟรีซไว้นะคะ เขาก็จะจัดเรียงไว้ให้ลูกค้าต้องการแบบไหน ก็ได้คนละหนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็คนละหนึ่งกล่อง อย่างละหนึ่งกล่องเท่านั้นค่ะ ราคาก็พอสมควรนะคะ สมเหตุสมผล แมวคิดว่าไม่แพงเลยค่ะ สำหรับสินค้าที่สดๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ห้างเขาก็ขายกันราคานี้เช่นกัน อาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำ เราก็จะได้สตรอเบอรี่สดๆกลับบ้านกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นที่แมวจองไว้นะคะ โทรมาจองไว้หนึ่งวันนะคะ ได้ สิบสอง ลูกค่ะ ทุกคน ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย เยนค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ หวานมากค่ะ เขาบอกเลยว่ากินครั้งเดียวหมดเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ